จนแสบจมูกอ่ะ ติดต่อนมาด้วยก็ดี
<laughs> เอาละนะ เงยแบบนี้เนาะ
ไม่ต้องมองกล้องหรอกเข้าไปอีกเข้าไปลึกๆ เข้าไป จะเริ่มแสบจมูกเข้าไปอีก แสบจมูกยัง
โอ้ยเจ็บแล้ว
แสบยังปั่นแต่เนี้ย ปั่น ต้องแสบจมูกนะแสบเลยอะ ไม่ได้เข้าไปลึกนั่นน่ะ พอปั่น นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ อีกข้างหนึ่ง
อะ
อีกข้างหนึ่ง
หมุนเหมือนกับ
อีกข้างหนึ่ง
หมายถึงถอดออกมาเหรอ
ถอดออกมาอีกข้างหนึ่ง
สองข้างเลยเหรอ
เพื่อความชัวร์ นั่นแหละมันแสบอย่างนั้นแหละ ที่ปารู้เพราะว่าปาเคยผ่านมาแล้วมันถ้ามันแสบปุ๊บอ่ะ มันจะได้ผล ปัน
<laughs>
ปัน ถือไว้ แสบไหม
มาก
นั่นแหละจะแสบยันตาน่ะ โอ้มีต่อนออกมาด้วย เข้าไปแล้วครับน้ำยา ปิดปีด น้ำมานี่ ปึ้งเข้าไป ใส่แล้วก็ปั่นปั่นปั่น แกะนี้นะครับชุดตรวจครรภ์ ว่าท้องหรือไม่ท้อง แกะทีเนี้ย ปั่นกันบี้ด้วยมีบี้ด้วย ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าออกมาขีดเดียวก็คือไม่ท้องถ้า2ขีดคือท้อง แต่ถ้ามันขีดเดียวที่ตัวที แสดงว่า คุณแหย่เข้าไปแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรผลเป็นโมฆะก็คือแหย่ไปไม่โดน
อืม
เข้าใจปะ ก็คือถ้าขีดเดียวตรงตัวทีอ่ะนั่นหมายความว่ายังไม่ติดนั่นหมายความว่าคุณแหย่ไปไม่โดน
อืม แย่ไม่ลึกว่างั้นเถอะ
แต่ถ้า เป็นตัว T กับตัว C 2ขีดแปลว่าท้องแล้วแต่ถ้าเป็น
อืม อืม
C อย่างเดียวแสดงว่าคุณไม่ท้องเข้าใจ
อืมฮึ
จะเป็นอย่างนั้น
อืมจะท้องหรือไม่ท้อง
อะไรเนี่ย ถูกใจโพสต์ของคุณ อะไรน้องไลฟ์สดเหรอ
ไหนสดที่ไหนหรอกนั่นมันอินสตาแกรมไม่เห็นหรือไง
คราวนี้ต้องประมาณ1 นาที บี้ไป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  อ่ะ นี่ ถึง1 นาทีแล้ว ปังปังเขาให้ฟับ
ท้องไหม
สัตว์ก็ให้
เขย่าด้วยเหรออ๋อ
ปิด คราวนี้แล้วก็มาเริ่มหยด เข้าไปนะครับท่านผู้ชม1 หยด 2 หยด แล้วก็3 หยดแถมอีกนิดนึง นั่งรอผลแต่เนี้ย ไม่ต้องเอาน้ำลายลงไปนะ นี่ เป็นอย่างนี้ฮะ ครับ นั่งลุ้นกันว่าขีดแรกขีดแรกขีดแรกเป็นไง เป็นยังไง เป็นยังไง ขีดแรกผ่านไปแล้ว รอดแล้วเนี่ย ปกตินี่ถ้าแบบว่ามาแบบพบเชื้อรุนแรงนี่คือแบบว่า ตัวทีเนี่ยมันจะขึ้นเลย
อืม
มันก็ไม่แน่นี่ไงตัว C เริ่มขึ้นแล้ว เนี่ยตัว C เริ่มขึ้นมาแล้ว จริงๆถ้าผ่านอันใดอันหนึ่งไปแล้วถ้ามันเกิดสมมุติว่าทำพบนะมันจะเริ่มขึ้นเป็นลางๆเลย
อืม
อันนี้แสดงว่าอันนี้คือตัวถูก ขึ้นอันเดียว คราวนี้ก็นั่งรอ จริงๆแล้วเขาให้รอประมาณ 10 ถึง 15 นาที แต่ถ้าอ่านผลหลังจาก 20 นาทีไปแล้วนั่นหมายความว่าผลไม่ชัวร์ ให้ตรวจใหม่ อย่าให้เกิน 15 นาที